สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
พรชัยฟาร์ม
ครับผมพรชัยฟาร์ม
คอกควายของครูพรชัยครับอยู่ทางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้คุณพ่อมาจับเองเลยแต่พ่อคุณพ่อเลยครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวสู่พ่อแม่พี่น้องเขานะครับซื้อบางไหนครับ
ครับ ไอ้ผมพรชัยเชนเนาะครับเป็นพ่อของครูพรชัยเนาะครับมื้อนี้ทางครูพรชัยเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็ให้พ่อผู้ซึ่งเป็นผู้ดูแลอยู่นี่
อ่า ครับ
มาพาพี่พาน้องเบิ่งประวัติงัวประวัติควายเนาะครับประวัติควาย
นี่แหละนี่แหละครับผู้เลี้ยง <laughs> นี่แหละครับผู้เลี้ยงให้ครูพรชัยมันติดสอน
ผู้เลี้ยงครับผู้เลี้ยงผู้ดูแลครับ
ครับ
บัดนี้เอกสารการซื้อขายที่มีอยู่อยู่ในแฟ้มนะครับนี่
มีครบเบิด
ใบมีหลอดมีใบมีหลอดทุกตัวนะครับแต่ว่าบ่ออกมากับมาบ่ออกมาแสดงเพียกระชับเวลา
นี่ ครับผม
เอาเวลานั้นไปเบิ่งควายดีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับนี่ข้างหลังเขาที่เห็นพ่อจักโตผู้น่ะ
เก้ารายการครับ
เนี่ยแผนให้เบิ้งครับนี่คือคุณพ่อว่าเขาเปิดทุกโตเลย
เปิดทุกตัวครับ
นี่นี่แหละครับผู้เลี้ยงผู้ดูแลให้ครูพรชัยว่าครูพรชัยมันติดสอน
ครับ
เอาตัวแรกพ่อรายละเอียดเพื่อน
เพิ่น
อายุ จักเดือน
อายุอายุสองปีเคิงครับ
เอกสารมาเลยครับมีใบเกิดเอาใบเกิดเข้ามาเลยครับสองปีครึ่ง
ครับผมใบใบเกิดมีอยู่ครับแต่ว่าบ่มาแสดง
เป็นลูก เออว่าว่าเป็นยังครับพ่อไร
เพิ่นเพิ่นเป็นไอเพิ่นซื้อเจ้าบิ๊กบอสครับ
เจ้าบิ๊กว่าพ่อยางไปไกลหน่อย
ครับเจ้าบิ๊กบอส เป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
ลูกชายเบิ้มพันล้าน
ครับ
เอายางไปเลยครับพ่อสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
สูงร้อยสี่สิบสี่เอ้ยร้อยร้อยสี่สิบเก้าห้าสิบประกันให้ร้อยสี่สิบแปดบวกครับ
เอาประกันร้อยสี่สิบแปดเลย
ครับประกันร้อยสี่สิบแปดบวก
นี่ครับ เอาพ่อจับด้านข้างขึ้นเบิ้งวะนี่เขาถือเอกสารอ่านให้พ่อให้แม่พี่น้องเขาเบิ้งเลยครับจดไว้ว่าเป็นหยัง
ครับ
การพลาด เอาพ่อเบิ้งด้านข้างให้ดีพ่อจัดท่าด้านข้างให้ดี ส่วนรายละเอียดของคุณพ่อเขียนไว้ในเอกสารแล้วครับ
ครับใบมันอยู่พุ่นครับใบอยู่ในแฟ้ม
การพลาด เออ ขี่ใส่กล้องเลยครับหมานแท้
ครับครับครับ
อายุเพิ่นได้เท่าไหร่ครับพ่อ
สองปีเคิงครับ
สองปีครึ่ง
ครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเอกสารใบเกิดครบ
ลูกแบบ มีมีครับมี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 ครบเลยครับ
อืม ส่วนสูงพอว่าประกันให้ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดบวกครับ
โอ้โหครับ เบิ้งครับเบิ้ง ใหญ่กระดูกโค้งสางใหญ่หนาอ้างลึกเจ้าเนื้อเจ้าหนัง รอเลยครับตัวนี้ผู้ใดหาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงหรือทำงานรับจ้าง เออรออายุเพิ่นก็น่าจะผสมเป็นแล้วเนาะพ่อเนาะสองปีกว่าแล้ว
ครับเริ่มครับเริ่ม
เริ่มขึ้นเป็นแล้วเนาะ
เริ่มเริ่มที่ขึ้นนี่แหละครับ
เบิ้งครับหน้าตาทางเขาโค้นเขาใหญ่ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน นี่ครับ
หู้ครับหู้ยังเคียงเลยเด้
เชื่องเลยล่ะครับตากล้องเขาไปจับเลนแล้วว่างั้นครับถ่ายรูป นี่พอเอาพระยางให้พ่อเมียพี่น้องเขาเบิ้งคักๆครับ ยางวนรถพ่อ
เอาลูกมา มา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 
นี่ครับ นี่ครับเบิ้งกระดูกแข้งขา
ไงครับไง
ใหญ่ครับตัวนี้
เขาบักไงเลย
เบิ้งครับ เบิ้งถ่ายเบิ้งหาง เอาพ่อจับข้างหน้าพ่อยืนข้างหน้ายกขึ้นมาเนี่ย เออ เบื้องหน้าตาทางเขาครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับนี่ครับควายไทยครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเอือกมะพร้าวใหญ่ ขาใหญ่ก็พ่ออีกเบื้อง
ใหญ่กว่าดอกครับพุ่น
กระดูกแข้งขาใหญ่หลีเทียบคนเลยครับนี่ ประกันให้ร้อยสี่สิบแปดเซน
ร้อยสี่สิบแปดผมร้อยหกสิบสองนี่ที่ท่วมหัวผมแล้วนะ
เนี่ยครับ เปิดแบงค์เท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดไว้ที่แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้ยพ่อซื้อเลยครับเอาไปทำงานหาเงิน
ครับ
ไปรับจ้างหรือเอาไปคุ้มฝูงในคอกในฟาร์มเจ้าของ นี่ครับพันธุกรรมดีๆใบเกิดเขามีอยู่แล้วแต่ว่า
มีอยู่ครับมี
เขาหลายตัว
หลายตัวเลยบอกมาให้เบิ้งครับเพราะว่าเขาเน้นเบิ้งเบิ้งควายดีกว่า
เออแต่ว่า ครับผมส่วนเอกสารอยากเบิ้งส่วนตัวยังไงกะ
เอาเวลาไปเบิ้งควาย
add ไลน์ add เบอร์โทร add เฟซมาได้เบิดครับ
ครับการการส่งกับส่งฟรีร้อยกิโลนะครับเด้อ
นี่
ควายตัวใดมีตำหนิก็สิบอกคันคันเบ้าไปว่าควายบ่มีตำหนิก็คือผ่านไปเลยนะครับคันมีตำหนินิดๆน้อยๆก็สิบอกนะครับ
นี่ครับชัดเจน งานละครับ นี่ถือว่าชัดเจนเลยครับเบิ้งไข่ไข่ก็สวยหางยาวเลยคอเลย นี่ครับ เอาครับพ่อตัวต่อไปแล้วครับ ครับพ่อชุดสาวน้อยครับวันนี้
ครับผม
ชุดสาวน้อยเฮาไหลเลี้ยงเลยครับนี่มีสามสาวน้อย เอาอยู่น้ำพ่อไหลอย่างไรครับ
ตัวนี้ลูกลูกเก้าเจริญแปดเดือนครับ
สูง
สูงร้อยยี่สิบสามประกันร้อยยี่สิบบวกครับ
อืมร้อยยี่สิบบวก
ครับ
ลูกเก้าเจริญเบื้องหน้าตาทางเขางามเลย นี่ครับ
อายุแปดเดือนครับ
แปดเดือน เอาพอเอียงด้านข้างเบื้องวะเนี่ย เอาจ่อๆมองนี้ละ เพราะว่าเขา จะเปิดแพ็กสามเลยครับให้เรียกเลยให้เบิ้งเลยครับนี่ ลำเนื้อลำโตดีอ่างยาว หนาเลือกดีเอาพอยางวนเลย ขี่ใส่กล้อง อย่าใส่กล้องครับเบิ้งครับ
มัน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 
หมานครับ แบงค์เท่าไหร่ครับพ่อสาวน้อยตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าสามตัวนี่ทอกันไว้พ่อราคา
บอครับ
เออ ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญ
แปดเดือนประกันร้อยยี่สิบบวก
ประกันร้อยยี่สิบบวกครับ
นี่ครับ สามหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าครับนี่
มีใบมีหลอดนะครับแต่ว่าบอออกมาแสดง
ใบหลอดครบอ่าโตถัดมาพ่อนี่น้ำลูกซ้ายนี่
อันนี้ลูกก้องฟ้าครับ
ลูกเจ้ากองฟ้า
ครับแปดเดือนนี่กันครับ
แปดเดือนสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
สูงร้อยยี่สิบสองประกันร้อยยี่สิบบวกครับ
เอาว่าไส้ร้อยยี่สิบบวกเลยชุดนี้
ครับผมประกันให้เลยครับ
เอาเอียงครับไอ้มาเนี่ย
วัดจังไหนก็เห็น อย่าลืมเนี่ยนะครับครับอันนี้พี่ซ้ายของครูพรชัยนะครับเพิ่นสิมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาซอยซอยน้อง
โอ้พี่ซ้ายเนาะ นี่ครับ
ครับกับพี่น้อย
หนาอ้างลึกตัวนี้เอา มันเป็นคุ้ยน้อยอยู่ยืนพอได้เจ๊ง เอาพอยางยางยางเลยครับพี่ยางวนเวิงให้พอพี่น้องเขาเบิ้ง นี่ครับ หนาอ้างพี่ดีขนาด นี่ครับ ผู้ใดหาสาวน้อยไปเลี้ยงล้ออายุล้ออนาคตนี่ครับ ชุดนี้เลยแนะนำเลยแบงค์เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าได้หนาอ้างลึกหน้าตาอัตลักษณ์ทางเขา ครบครับ ตัวที่สามสาวน้อยเขา อยู่น้ำเอื้อยเพื่อนนี่
ลูก ลูกสร้างอุดรแปดเดือนขึ้นครับ
ลูกสร้างอุดรครับสีออกดอกเล้ามาเลยตัวนี้แปดเดือนสูง
ร้อยยี่สิบบวกลบครับ
เอาร้อยยี่สิบบวกขึ้นครับตัวนี้
บวกลบครับ
บวกลบเอาเบื้องหน้าตาทางเขาดีครับสีดอกเล้าขาวขาวจุนพูนเอายางเลยครับเอ้ย
ยางอ้อม
ยางอ่างเบื้องครับลำเนื้อลำตัวแข้งขายางสีกว้างๆยังไงครับหย่อพด นี่ ยางวนมาพี่กันเลยครับเออวนมานี่ เบื้องครับเบื้องท้ายหาง ชุดแพ็คคูครับ
ยกสุดสามตัวรถพิเศษหลายครับ
นี่ครับ ผู้ใดอยากเอาไปต่อเอาไปเลี้ยงเอาไปตั้งฝูงเนาะนี่
ตั้งฟาร์มครับ
เป็นตะวุนวุ่นวายดีครับ <laughs> นิดหน่อย งาม หน้าตาทางเขาดีครับตัวนี้ยืนเชือดก็มูพร้อมแบงค์เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
อันนี้ก็ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวนี้สามหมื่นแปดพันบาทครับ
สามหมื่นแปดครับเบิ้งครับเรียกเอาเลยครับว่าตะหมักเก่าเจริญเออสร้างอุดรเก่าเจริญแล้วก็เยี่ยงก็พ่อเนี่ย
สร้างอุดรครับ กองฟ้าครับ
กองฟ้า กองฟ้าสร้างอุดรเก่าเจริญครับเบิ้งเอาครับ สามสาวน้อย ต่อใส่กันเลยครับเป็นผมกที่ต่อใส่ว่าง แสนหนึ่งนี่แหละ <laughs> ได้ค่ารถมาเนาะวันนี้คือต่อหลายคนเปลี่ยนเดี๋ยวเบิ้งอยู่บน <laughs> นี่ครับ เอายางกันหน่อยนะครับยางให้เบิ้ง
ยางยาง
แพ็ค สามครับสาวน้อย พันธุกรรมดีๆชัดเจนมีใบเกิดครบทุกตัวประกันร้อยยี่สิบ บวกครับแล้วก็ เอกสารใบเกิดมี บ่มีตำหนิอย่างนะพ่อชุดนี้สามตัว
บอครับบอ
บ่มีตำหนิอย่างครับ อ่า โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ตัวที่สี่เขา แม่ใหญ่เลย
ครับเพิ่นท้องที่สองกับเก้าเจริญนะครับแล้วใส่สี่เดือนแล้วครับ
ท้องสี่เดือนกับเก้าเจริญท้องสอง
ครับ ท้องสอง
สูง
สูงร้อยสี่สิบสองประกันร้อยเอ็ร้อยสี่สิบสี่ประกันร้อยสี่สิบสองครับ
ประกันให้ร้อยสี่สิบสองแต่วัดดีๆกับร้อยสี่สิบสี่พุ่นละ
ครับ ร้อยสี่สิบสองบวก ครับร้อยสี่สิบสองบวก
ร้อยสี่สิบสองบวกไป นี่ครับหน้าตาทางเขาวงเขาสวยเลยครับเพราะขยับมายืนที่เรียบๆจังหน่อยครับ เป็นยืนงามๆครับกล้วยใหญ่กล้วยงามดีอยู่ พื้นที่เขาเรียบครับ
อืมพื้นที่บนน้ำหัวตะบก
นี่ครับ ท้องสองสี่เดือนครับเก้าเจริญนี่พ่อ
ครับผม
นี่ครับ ครับพ่อยางให้เบื้องด้านข้างล้ำเนื้อล้ำโตครับจัดท่าด้านข้างพ่อแม่พี่น้องเขาเบื้องครับความยาวความใหญ่ของเพิ่น เอายกครับพ่อ ยาวใหญ่นี่ครับควาย นี่ครับ เบิ้งครับลำเนื้อลำตัวยาวเลยครับพ่อยางไปเบิ้งท้ายครับอันนี้ พื้นที่เขาหังบ่เรียบซื้อครับ เป็นเลยยางยากจังน้อย
มาดูนะ
ควายหู้ควายเชียงล่ะครับพื้นที่มัน เป็นหลุมเป็นบ่ออ่าครับเบิ้งท้ายเบิ้ง หาง
หูทุกโตเคียงทุกโตครับมันหนังพื้นที่มันบ่ดี
หู้ครับ มีตำหนิอย่างว่าพ่อตัวนี้
บ่ครับบ่ขันมีตำหนิสิบอกเด้อครับเด้อ
รับประกันตำหนิรับประกันท้อง
มีนิดๆน้อยๆก็สิบอก
แบงค์อะไรครับพ่อตัวนี้
เปิดแบงค์ไปที่แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
แปดหมื่นเก้าครับพอซื้อเลยครับเพราะว่าส่วนสูงก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีมากลำเนื้อลำตัวพ่อย่างด้านข้างพ่อ ลำเนื้อลำตัวกระดูกโค้งสร้างถือว่ามาดีมากๆครับสำหรับไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับส่วนสูงร้อยสี่สิบสองถือว่าในเกณฑ์ดี ลำเนื้อลำตัวกระดูกแข้งขายาวดีครับ อัตลักษณ์ควายไทยมีครับ เป็นหังบ่ได้ขัดทีชวีวันบันไดครับเป็นมนมน <laughs> เป็นมนมนครับ
ครับ
นี่ครับงามครับ
มันหลายตัวมันดูแล้วโอ้เบิด
เนี่ยมันหลายตัวครับนี่ครับ ราคาก็ยังต่อรองพูดคุยได้ถูกโตนะพ่อนะ
ครับครับคันคันนั้นนั่นก็เน้นมาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มเนาะครับเนาะมันจะได้เบิ้งหลายตัว
อยากให้เบิ้งหน้าคอกครับเขามีหลาย
หลายครับได้เรียกได้เบิ้งคักๆครับ
ได้เรียกได้เบิ้งได้ต่อได้หลายอีก เนี่ยครับ หูทุกโตครับยืนหลายๆตัวอยู่นี่ก็อยู่น้ำกันได้เบิดเลยครับ เอาครับพ่อตัวต่อไปเลยครับ พ่อตัวที่ห้าเขาละเอียดนะครับ
ท้องท้องแรกครับสร้างอุดรครับสี่เดือนคือกันครับ
ทองแรกสร้างอุดรสี่เดือน
ครับ
เมียนี่ที่เห็นสะดุดตาเลยคือทางเขาเพิ่น ทางเขาครับหน้าตาทางเขาเพิ่นแบบ งามครับงาม
เพิ่นมาสายเพชรอุดรครับเนี่ย
อืมหน้าตาทางเขาเปิดกว้างดีหรือ เบิ่งครับตาแต้มแจ่มจำข้ออ่องถุงนมขาวครบครบ ส่วนสูงเท่าไหร่พ่อ
สูงร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบครับ
เอาร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบประกันให้
ครับ
อนาคตดีเลยครับตัวนี้คือยังสดอยู่ครับทองแรก
ร้อยสี่ ครับร้อยสี่สิบบวก
เอาพอเบื้องด้านข้างครับเนี่ย
ลูกมา
เนี่ยครับหน้าตาอัตลักษณ์ทรงเขาควายไทย มาครบเต็มเต็มครับลำเนื้อลำตัวยาว งามครับเมนี่ก็งามลำเนื้อลำตัวยาวมาก เอาพอยางเลยครับยางเลย คือว่ามือนี้ผู้ใดหาควายน้อยหาควายนุ่มหาควายท้องเอาจอดทันแล้วครับ ถือว่าพวกผิดหวังความไม่ยืนข้างหน้าเบิ้งครับ ลำเนื้อลำตัวดีเลยครับตัวนี้ หน้าตาทางเขาผู้ใดหาครับแม่บอกแม่นี่แนะนำเลยครับแบงค์อะไรครับพ่อ
ยังไปเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นหาครับทองแล้วครับ ลำเนื้อลำตัวยาวประกันให้ร้อยสี่สิบครับ โอ้โหครับงามงามงามพ่อซื้อเลยครับ หน้าตาทางเขามักทางเขาควายตัวนี้หรือครับพ่อ
เขางามครับงาม
เขางามไม่ดี นี่ครับ ไปพัฒนาเอาเขาตกขั้นซ้อนมางามๆเลยครับควายตัวนี้ ครับพ่อตัวต่อไปครับ ครับพ่อแม่ที่หกเข้าไรเหรียญนะครับ
ครับเพิ่นท้องที่สองกับบิ๊กบุรีรัมย์เนาะครับเนาะท้องได้สี่เดือนคือกันได้ครับ
โอ้โหมาแต่ละตัวนี่คือพ่อซื้อพ่อเลี้ยงเลยครับ ทอง แทงแบบทองชัดเจนแล้วไหมครับ สูง
ร้อยสามสิบเก้าถึงร้อยสี่สิบประกันให้ร้อยสามสิบแปดบวกครับ
เนี่ยครับชัดเจนร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบ
ประกันร้อยสามสิบแปดบวก
ทองทองแรกเนาะพ่อเนาะ
ทองที่สองครับ
ทองที่สองก็ถือว่าสดครับไว้ถูกตัวของพ่อนี่คือว่าสดพ่อเลี้ยง
เพิ่นมาสายเพชรอุดรนี่กัน
ฉี่ใส่กล้องอีกละ
ครับฉีดใช้กล้องมานมานมาน
มันหมานครับหน้าตา หน้าตาคมเลยแม่นี่
ครับ
หน้าตาคมดังดงเลยอัตลักษณ์ชัดเจน เอาพ่อยางรถ
แต่แล้วลูกไปเลยยัง
นี่ครับลำเนื้อลำตัวยาวสายพัฒนาเขาส่วนสูงมาประมาณนี้ลำเนื้อลำตัว มาประมาณนี้ถือว่าดี ถือว่าดีเลยครับพ่อยื่นข้างหน้าครับ ยกยกให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้ง มาสายเพชรอุดรครับเบิ้งครับกระดูกแข้งขาลำเนื้อลำตัวอ้างยาวเข่าข้อดี แม่นี่ก็คือ หน้าตาเพิ่นคม ถ้ามันค้นก็เสริมดังนะไว้ครับนี่ หน้าตาคมอัตลักษณ์ชัดเจนหน้าตาทั้งเขาดีควายไทยครับ
หูทุกโตแล้วครับเคียงทุกโต
หู้ครับจับได้บายได้ แบงค์คนไหนครับพ่อแม่นี่
เปิดไว้ที่หาหมื่นเก้าพันบาทครับ
ขอซื้ออีกแล้วครับขอซื้อเลยล่ะครับ ทองชัดเจน อ้างหนาลึก นี่ครับเอาพ่อด้านหนาเบิ้งยังไง
ลูกมาทาง
จุดเด่นของเขาครับนี่เบิ้ง นี่ครับ ตาแต้มแบบขาวๆปีกผีเสื้อเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ปากขาวๆคาบแก้วเลยล่ะพุ่นละ งามหนาตาทางเขาควายไทยครับ งามครับเหมาะกับการพัฒนาครับ งามเลยครับแม่นี่ ครับพ่อตัวต่อไปนะครับ ครับพ่อแม่ที่เจ็ดเฮาไรอย่างนะครับแม่นี่
ท้องที่สองกับไอ้เบิ้มจูเนียร์ครับได้หกเดือนครับ
โอ้ทองแก่แล้ว
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับพ่อ
สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
สายพัฒนาเขา
ครับสายพัฒนา
ก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีครับกระดูกโครงสร้างเพิ่นเบิ่ง หนาดี เรายังสดอยู่ครับทองสองเราก็ทองแก่ถือว่าทองแก่
สดๆอยู่ด้วยครับ
ถือว่ามือนี้แม่นี่แหละทองแก่ก็มูแล้ว
ครับเพิ่นมีทองเพิ่นเลยเตี้ยลงไง
อืมนี่ครับ
ความความสูงเพิ่นเลยเตี้ยลงทองไง
โอ้ในสายตาเขามองมันกับเป็นควายพุ่นในเกณฑ์ร้อยสามเจ็ดสามแปดพุ่นละครับเอาเบื้องด้านข้างครับพ่อ นี่ครับ เอาหน้าควักนะครับเบิ้งครับเบิ้งลำเนื้อลำตัวอ่างยาวเลยล่ะ อ่างยาวท้องหกเดือนนะครับโตดีดีครับบ่ได้ขี่ไล่อย่างเลยครับนี่ โตดีเลยล่ะเขาไม่ได้ลงสนามหญ้าสิเป็นค้ากินน้ำ เอาพอยางพ้นหน่อยๆก็ได้เอาหน้าคอกเขาละ
เพิ่นหิวน้ำมั้ง
พอพอพี่น้องเขาเบิ้งไทยเบิ้งหางครับ เบิ้งครับอ่างหนา กระดูกแข้งขาดีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน มีตำหนิของพ่อตัวนี้
มีเออมีตำหนิเนี่ยนะครับนี่มีตำหนิเนี่ยนี่น้อยๆที่บอกนี่นี่เสียกเพิ่นกินดังนี่นี่นี่
อ๋อเสียกกิงดัง
เออเนี่ยเสียกกินดังข้างขวา
ควายผู้เฒ่าเลี้ยง
ครับไว้ผู้เฒ่าเลี้ยง
ควายผู้เฒ่าเลี้ยงไปยังที่ละครับเพิ่นกะ
เขาเคียงเพิ่นบ่เพิ่นบ่ยานออกมันก็กินดังเข้าไปทันว่า
อืม บอกคือยังควายผูกควายขวากเลยครับควายเลี้ยงขึ้นลามมันก็กินจนสุดเสียกแล้วมันก็ดึงไว้พ่อ
ครับ
สุดเสียกแล้วก็ดึงแล้วก็กินดังธรรมดาครับนี่ผู้เฒ่าหวานเป็นเสียกเป็นปอครับแบบนี้แหละ แบ่งเท่าไหร่ครับพ่อแม่นี่
แบ่งไปที่สามหมื่นหกพันบาทครับ
เอาสามหมื่นหก
ครับ
บ่ผิดนะพ่อ
บ่ผิดเด้ครับบ่ถือไว้เด้
ป้าโตบอกไงไหมครับท้องหกเดือนแล้วครับท้องพอดีพ่อ ถือว่าแบ่งกันไปเลี้ยงเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่า
ครับครับครับ
ตอนรับปีใหม่จากคอกครูพรชัยครับ
โบนัสออกก็มาซื้อไปให้พ่อให้แม่เลี้ยง
เนาะครับควายหู้ควายเชียงทุกโตครับพอซื้อพอเลี้ยงตกลูกมากับกำไรครับอ้างมาครับกับแม่นี่ ต่อใส่กันครับเงินแสนถือมาดีว่าดีได้สามโตนะครับอยู่นี่
ได้ครับได้ได้อีหลี
มาหาเบิ้งครับมาเบิ้งครับอยู่คอกครูพรชัยครับโอเคครับพ่อตัวต่อไปเลยครับพ่อแม่สุดท้ายแม่ที่แปดเฮา
ครับเป็นท้องแรกกับสร้างอุดรครับแต่สี่เดือนครับ
ทองแรกสร้างอุดรสี่เดือน
ครับ
สูง
ร้อยสี่สิบสองประกันร้อยสี่สิบบวกครับ
นี่ครับหนาตาทางเขาอัตลักษณ์ควายไทยมาดี หนาอ้างลึกเลยงามเลยตัวนี้ นี่ครับ ท้องสี่เดือน
สร้างอุดร
เนี่ยครับ เอาพ่อยางเบื้องด้านข้างครับมัน หลายโตครับเขาต้องมีเอกสารครับเดี๋ยวหลงครับนั่นก็หลงครับ
จะซ้ำนี่ก็หลง
หลงหลงว่าไม่หลงได้กำไรครับผมหลงยานเปิดขาดทุนหมดเนี่ยนะ เอาครับพ่อจกจับยกขึ้นอ่าเบื้องด้านข้างครับ นี่ครับกระดูกแข้งขาแล้วเนื้อตัวยาวดีเสียแต่ว่าพื้นเขามันบ่เรียบสิครับเลยยืนยืนบ่งามปานใด ควายดีควายงามบ่มีตำหนิของนะพ่อเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
ครับเบิ้งลำเนื้อตัวยาวเลยครับตัวนี้ อัตลักษณ์ควายไทยตาแต้มแจ่มจำคออ่องตรงน่องขาวงามเลยครับ หางยาวเลยขอเลย ท้องชัดเจนสี่เดือน แบ่งอะไรครับพ่อแม่นี่
แบ่งไปเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าครับงามครับแม่นี่ อืมนี่ครับ เบิ่งครับหน้าตาทางเขาเพิ่น พ่อส่วนเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดเก้าสามเก้าสี่สามสองห้าแปด
อันนี้เป็นเบอร์ของครูพรชัยเนาะครับ
เบอร์ของคุณครูครับอดีไลน์เบอร์เดียวกัน
อ่านี่เป็นเบอร์ของครูพรชัย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้
เฟซบุ๊กเพิ่นกับ เฟซบุ๊กเพิ่นกับครูบ้านนอกฟ้ามืดบ่โดนครับ
อ่าตามที่ผมขึ้นไว้ให้ครับสะดวกข้างใดก็ add ไลน์ add เพื่อน
ครับผม
add เฟซมาภาพนิ่งผมถ่ายเก็บไว้ให้ ทุกโตแล้วครับบ่ชัดเจนยังไงเขามาเบื้องหน้าคอก
ครับเน้นกับว่าเบื้องหน้าคอกจะไปเบื้องหลายตัว
เน้นมาเบื้องหน้าคอกครับควายมีให้เบื้องหลายโตมาถึงกับ
ครับ
ต่อรองได้หลายบาทครับ ส่งฟรีร้อยกิโลนะพ่อเนาะ
ครับส่งฟรีร้อยกิโลการ การนั้นมัดจำมันหยังกันแล้วแต่ระยะทางแล้วแต่ราคาครับตามระยะทางตามราคา
อืมนี่ครับ มัดจำไว้ ที่เหลือเจ็บหน้าคอก
ครับผม
อ่าปล่อยเขาคอกเลยครับพ่อตัวนี้ อ่าพ่อมาปิดคลิปให้ผมแน่บ่นี่ ส่วนการรับประกันกับเขารับประกันตามนี้สากลให้คือเก่านะพ่อเนาะ
ยอมรับรับประกันตามนี้สากลครับไปลงบ่ถือใจขนกลับคืนให้บ่มีหยังครับบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายครับ
นี่ชัดเจน เนี่ยชัดเจนครูวันใช้วันรอบที่แล้วเขาไทยผมก็บอกที่แหละครับ
ครับครับ
มัดจำไปแล้วไปหอดบ่มักบ่มักว่าไม่ยังขนกลับคืนมาบ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
บ่มักบ่เป็นหยัง ครับครับ
ถือว่าชัดเจนการรับประกันส่วนสูงเขารับประกันต่ำให้อยู่แล้ว
รับประกันต่ำอยู่แล้วครับ
อืมหันอยากให้ดึงตลับเมตรให้ก็ดึงให้ไหมก็ได้ก่อนที่ส่งเอาดึงตลับเมตรให้แม่เบิ้งแน่ยังสั่นยังสี่
ครับดึงไม่ก็ได้ ครับครับครับ
ได้คือเขาอยากเบิ้งเล็บเบิ้งกีบเบิ้งเท้าเบิ้งฟัน วิดีโอคอลมาได้เนาะพ่อนะ
ครับผมครับผม
ถือว่าชัดเจนครับควายก็มีให้เลือกเป็นสิบตัว
ครับผม
แมนสีบริไทยผมกับวันปกติก็มาเบิ้งได้เนาะพ่อเนาะ
กลับมาเบิ้งมาเบิ้งครับอยู่นี่ตลอด
เออโทรเข้ามาเบิ้งบ่แม่นว่าท่านได้หอดมือไทยเพราะว่าชิวบ่ว่างเนาะพ่อเนาะแต่ว่ามีควายบ่โทรเข้ามาได้
ครับผม ครับครับโทรเข้ามาเลย
หาให้เนี่ยมักตัวนั้นราคาเท่านั้นเท่านี้สั่งได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
เนี่ยครับ นั่นครับฝากไว้พี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันในการถ่ายคลิปครับขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ